ครับสวัสดีพี่แฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับก็มาพบผมครับธนะศักดิ์มวยเด็ดครับประจำวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมครับวันนี้มีรายการมวยค่อนข้างเยอะครับหลายช่องหลายรายการเลยครับให้เลือกดูเลือกชมผมก็มีมวยรักมวยชอบครับอยู่มาฝากพี่แฟนหมัดแฟนมวยเช่นเคยครับและผมฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับหรือว่ายังไม่มีมือหูครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับหรือว่าทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube ครับด้านล่างครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับวันนี้ไปกันแบบเร็วๆเลยครับมวยรักมวยชอบครับคู่แรกครับมวยรอบครับครั้งที่ยี่สิบสามครับชอบไปที่ทางด้านศิษย์รักปอไผ่แดงครับแล้วก็คู่ที่สองครับผมชอบไปที่นิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับคู่ที่สองของรายการและคู่ที่สามครับสายต่ำครับไม่ควรพลาดครับรุ่นนับรุ่นน็อกได้เลยครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับและคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่น เฟเธอร์เวทครับของช่องเจ็ดสีครับผมยังมองไปที่ ฝีมือหลักเหลี่ยมมวยของทางด้านเจ้าโฟกัสแอสสันปาตองครับวันนี้ฝากไว้สี่คู่ครับเป็นทางด้านศิษย์รักครับนิวปกรณ์ทับทิมทองแล้วก็โฟกัสครับและพี่ๆท่านใดสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับหรือว่าเพจ Facebook หรือว่า YouTube ครับใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสวัสดีครับ